เป็นอลาดินกับตะเกียงวิเศษ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นแม่มด
บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด จัดกิจกรรม One Star Disney Celebration Gala Dinner ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ วิวาเช่วัลเล่ สาขาสุวินทวงศ์ โดยงานนี้บริษัทได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง ดรยศวัฒน์ ฐานพสิริ และคุณปัญชลี ฐานพสิริ เป็นประธานเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งาน Disney Celebration นะคะ
วันนี้เป็นวันค่ำคืนแห่งความสุข เป็นค่ำคืนที่เราจะมาเฉลิมฉลองความสำเร็จร่วมกัน วันนี้นะครับเราจะมาชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ประสบความสำเร็จ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยกันนะครับ
บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความประทับใจ รอยยิ้ม และความอบอุ่นของครอบครัวศิวิไลที่มาร่วมเฉลิมฉลองในค่ำคืนสุดพิเศษนี้ พร้อมกับพิธีมอบเข็มศิวิไลอันทรงเกียรติ ให้แก่คู่ค้าทางธุรกิจของศิวิไลทุกท่าน และในงานนี้คู่ค้าทางธุรกิจจะได้รับประทานดินเนอร์สุดหรู บริษัทขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำจุดยืนว่าเราจะเติบโตไปข้างหน้าร่วมกัน อย่างยั่งยืนตลอดไป แล้วพบกันใหม่ในงานครั้งหน้านะครับ